ช่วงนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นข่าวเกี่ยวกับ AI Bubble เนี่ยเยอะพอๆกับผมนี่แหละ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าตอนเนี้ยณวันที่ 29 เดือน 9 2025 เนี่ยผมคิดยังไงเกี่ยวกับ AI Bubble นะครับ เพราะว่าเอาตามความเป็นจริงนะ ผมคิดว่า AI เนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นกันเท่านั้นเองเนาะ คือเรายังไม่เห็น Final Form ของเขาเลยอะเราเพิ่งอยู่ในจุดที่มันเป็นจุดออก start คือโคตรที่จะ early ซึ่งแน่นอนว่า ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่าผมแค่อยากจะจดเป็น Diary เอาไว้นะครับ ว่าตัวเองในวันนี้คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เนาะตามชื่อช่องเลยลงทุน Diary เพราะฉะนั้น disclaimer ก่อนนะครับว่าผมเป็นใครก็ไม่รู้บนอินเทอร์เน็ต อย่ามาเชื่ออะไรผมมาก แต่ว่าผมอยากจะเก็บบันทึกเอาไว้นะครับ เผื่อว่ามันจะเท่เหมือนตอนที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับ Trump Tariff ไปเนาะแต่ถ้าคุณมาจากอนาคตนะครับ แล้วก็ NASDAQ เนี่ยมันร่วงไป 65%เหมือนตอน .com bubble แล้วก็รบกวนอย่าด่าผมแรงมากในคอมเมนต์นะครับ ช่วงนี้คนที่เชียร์แมนยูก็เศร้าเกินพอแล้ว อย่าทำให้ผมเศร้ากว่านี้เลยนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยก็คือ .com bubble ครับ เพราะเนื้อหาแรกที่คนจะเปรียบเทียบกับ AI bubble นี้ก็คือ .com bubble ถูกปะเพราะว่าช่วงนั้นหุ้นที่บวกขึ้นไปเยอะๆก็คือหุ้นฮาร์ดแวร์ที่ทำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตจะพวกเสา telecom หรือว่าพวกเราเตอร์พวกอะไรพวกเนี้ยแล้วที่คนกลัวกันก็คือ demand ของอินเทอร์เน็ตตอนนั้นอ่ะมันตามไม่ทันเว้ยคนทำเสาส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตกันมากเกินไปก่อนที่ demand มันจะตามมาทีหลัง เพราะฉะนั้นไอ้พวกนั้นก็เลยราคาร่วงกันแล้วก็เจ๊งกันไปหลายบริษัทนะครับ แต่ผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ ก่อนอื่นนะ เอาที่ง่ายที่สุดก่อนเลย ปกติราคาหุ้นอ่ะมันขึ้นเพราะอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกก็รายได้ปะไม่ก็ EPS ไหมกำไรอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูรูปนี้นะครับ อันนี้คือ global IT sector เนาะ ก็คือเกี่ยวกับด้าน IT นะหุ้นเกี่ยวกับด้าน IT ดัชนี MSCI เนาะ เทียบกับ earnings forward earning นะครับ เราก็จะเห็นว่าภาพด้านซ้ายนะครับ คือช่วง .com bubble เนี่ย ปี 2000เนี่ยราคาหุ้นมันขึ้นไปเกินหน้าเกินตา forward EPS เนี่ยโคตรๆหลายเปอร์เซ็นต์เลยดูเห็นปะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เนี่ย แต่กลับกันด้านขวานะครับ ถ้าเราอิงตามดัชนีนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าราคาหุ้นมันก็ขึ้นตามกับ EPS หรือว่า forward EPS ที่เราคาดกันถูกปะหรืออ่ะคุณบอกไม่เอาดัชนี MSCI เอานี่แล้วกันอ่ะ S&P Technology ก็วิ่งตามเหมือนกันถูกปะ forward EPS หรือเอาไม่เอา S&P เอา NASDAQ แล้วกัน NASDAQ ก็วิ่งตามนะ ดูดิ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ make sense นะครับ ผมใช้คำว่า make sense นะครับ ไม่ได้บอกว่ามันถูกเนาะอย่างน้อยๆก็หุ้นที่แบกดัชนีพวกนี้ไว้แล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นรูปอะไรแบบเนี้ยในอินเทอร์เน็ตก็อย่าลืมดูดีๆก่อนเนาะเพราะว่ารูปนี้เขาเทียบNASDAQ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย NASDAQ 2023 อยู่ 5,000 6,000 มันได้ยังไงคือ NASDAQ มัน 20,000 กว่านะครับ อันนี้คือ NASDAQ แต่โอเค คุณก็จะบอกว่าไอ้หุ้นที่แบกตลาดมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวถูกปะหรือดูรูปนี้ก็ได้ อ่ะเนี่ย Nvidia Microsoft Apple Google Amazon อะไรพวกนี้ถูกไหมงั้นเรามาดูหุ้นที่แบกตลาดตอนนี้กับตอนนั้นกันดีกว่าไหมช่วงนั้นคืออะไร Cisco ถูกปะทำเราเตอร์เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ส่วนตอนนี้ Nvidia Design Supply ให้ AI ใครนึกถึง AI ต้องนึกถึง Nvidia แน่นอน งั้นเรามาเทียบกัน 2 อัน คุณก็จะเห็นว่าด้านซ้ายนะครับคือ Nvidia forward EPS ของ Nvidia ก็ขึ้นตามราคาหุ้นถูกปะแต่ forward EPS กับราคาหุ้นของ Cisco ตอนนั้นอ่ะมัน แปลกๆวะหรือจะดู NVIDIA ให้ลึกเข้าไปอีก ก็จะเห็นว่ารายได้เขาก็โต EPS เขาก็โต ราคาหุ้นก็เลยต้องโต ก็ make sense ปะแล้วตัวอื่นๆล่ะ มาดูตัวอื่นๆกันบ้าง ในช่วงปี 1999 เนี่ยนะครับ ธันวาคม นี่คือชุดหุ้นที่แบกตลาดนะครับ มี Microsoft ด้วยนะ NTM นี่ก็คือ next 12 month นะครับ ก็จะเห็นว่าเลข forward PE ตอนนั้นน่ะมันสูงกว่าตอนนี้อีกถูกปะแล้วชุดหุ้นที่ขึ้นมาแรงๆ ช่วงเนี้ยคุณดูตรงนี้ดิ Google ยัง 20 กว่าอยู่เลยนะ ก่อนหน้านี้เพิ่งลงไป 16วะ Google นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผมอยากให้เห็นว่าชุดหุ้น 2 อันเนี่ยซ้ายกับขวาคุณภาพมันคนละโลกเลยถูกปะครับ ชุดฝั่งขวาเนี่ยไปดู margin ตัวไหนก็ได้ มันดีกว่าชุดฝั่งซ้ายหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ Margin ของหุ้นใน S&P 500 ปัจจุบันเนี้ยกับ S&P 500 เมื่อตอนนั้นนะครับ มันคนละเรื่องเลย นี่คือ average margin ตอน 2020 เนาะ 10.3%แต่ตอนนั้นน่ะ average margin มันอยู่แค่ 6.3 เองนะเว้ย net income margin นะครับ แปลว่าคุณภาพมันคนละโลกถูกปะหุ้นปัจจุบันเขารีดกำไรได้มากกว่าตอนนั้นเยอะเลย ยังไม่พอหุ้นปัจจุบันที่แบกตลาดก็ทำเงินหรือ free cash flow เนี่ยได้มากกว่าหุ้นตอนนั้นเยอะ หรือคุณจะดูอย่างอื่นก็ได้อันเนี่ยหนี้ก็น้อยกว่า มีเรตติ้ง B บวกที่เยอะกว่า เป็น asset light มากกว่าเนาะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ .com เนี่ยผมว่าตัดทิ้งไปเถอะมันไม่เหมือนกันเลย งั้นมาหัวข้อที่ 2 AI spending หรือว่า capex นั่นแหละ เพราะถ้าดู Big Tech นะครับ ส่วนใหญ่คุณก็จะเห็นว่าแม่ง AI spending กันบ้าบอขนาดไหนใน Q2 25 นะครับ แล้วมันก็ไม่แปลกที่คนจะกลัวว่าไอ้พวกนี้มันสร้างไปแล้วมันไม่มีใครใช้อะถ้าเขาสร้าง Data Center เยอะเกินจนมันไม่มีคนใช้ มันก็เสียตังค์ฟรีถูกปะแต่ผมอยากให้เห็นว่า global AI user อะครับ ตอนนี้มันคือ 900 ล้านแล้วนะ ที่เป็น active ด้วยนะ ก็คือใช้ทุกวันอะมันก็คือประมาณ 11%ของโลกนี้แล้วนะครับ ทั้งที่ AI มันเพิ่งมีมาไม่นานเองนะ แล้วผมก็เชื่อว่ามันก็ยังจะคงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าคุณลองสังเกตซอฟต์แวร์ที่คุณใช้ทุกวันเนี่ย มีซอฟต์แวร์ไหนบ้างที่ไม่มีฟีเจอร์ AI ครับ ลองคิดดู ติ๊กตอกติ๊กตอกอย่างโปรแกรมตัดต่อผมมีแน่นอน AI Voice Isolation ตัดเสียง background ข้างหลังเนาะGmail ยังมีเลยใช่ไหมมี Gemini ใน Gmail Office 365 ไอ้พวกนั้นอะมีหมดอยู่แล้ว Copilot หรือ Apple Note อย่างเงี้ย Apple Note ยังมีเลยนะ หรือผมใช้ Raycast บ่อยอันนี้ กด tab ปุ๊บ นี่ถาม AI ได้ทันทีในไม่กี่คลิกนะครับ เพราะฉะนั้น AI มันจะอยู่ในทุกๆ อย่างทุกๆ ซอฟต์แวร์แน่นอนในอนาคตผมเชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นไอ้เลขเนี่ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณอย่างรวดเร็ว หรือถ้าเราดู adoption ของ firm นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยิ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยยิ่งต้องใช้เยอะเลย แล้วก็อันนี้มันเป็นทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่อเมริกาหรือไม่ใช่แค่ประเทศที่เจริญแล้วเนาะหรือง่ายๆ แค่คุณเปลี่ยนจากการ Google Search ไปเป็น Search จาก ChatGPT เนี่ยพลังงานหรือ Compute อะครับที่ต้องใช้ต่อครั้งก็เยอะขึ้น 10 เท่าแล้วนะ นี่เนาะแค่คุณถามใน ChatGPT มากกว่า Google เนี่ยมันก็ต้องการ 10x มากกว่าแล้ว หรือบางทีคือเกิน 10x ด้วยซ้ำขึ้นอยู่ว่าคุณใช้โมเดลไหนเนาะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าไอ้ 11%เมื่อกี้ครับมันไม่ได้เพิ่มขึ้นก็ได้ แต่ว่า แค่ AI มันเก่งขึ้นมันก็จะมีอะไร มันจะมี reasoning model ที่ดีขึ้นถูกปะเมื่อก่อนอะถ้าคุณถาม ChatGPT อะมันก็จะแค่ตอบจาก memory ที่มันมีจากโมเดล ถามปุ๊บตอบปั๊บ แต่ตอนนี้มันจะมี reasoning model ก็คือมันต้องคิดก่อนตอบ ก่อนตอบมันอาจจะไป fact check ก่อน ไป research ก่อน แล้วก็คิดก่อนเรียบเรียงดีๆก่อน แล้วค่อยตอบคุณมา ก็คือต้องคิดเนาะเขาใช้คำว่า thinking หรือมี agent mode ถูกปะให้ AI มีอย่าง virtual machine ของเขาขึ้นมา หรือว่า MCP อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ AI agent ก็ผูก skill ได้มากขึ้นกว่าเดิม connect ได้มากขึ้นกว่าเดิม คุณจะ connect กับ Google Drive connect จากแอปนู้นแอปนี้ได้มากขึ้นกว่าเดิม หรือล่าสุดก็มี LM Call ที่ทำเป็น sales lead โทรไปขายของให้ลูกค้าได้แล้วด้วย AI voice นี่เนาะ Lindy นี่คือผมก็เคยใช้เหมือนกัน เขาก็คุยโทรศัพท์เรียลไทม์ได้เลยกับ AI ให้ AI มันไปโทรขายของลูกค้าให้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า AI มันเก่งขึ้นเร็วมากเว้ย แล้วยิ่ง AI มันเก่งอะครับ มันก็เท่ากับว่ามันต้องมี user ที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วป่ะ เป็นปกติ เพราะถ้าของมันดีอะคนก็ต้องใช้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอยู่แล้วป่ะ หรือคนที่ใช้อาจจะแค่ search เฉยๆ ก็จะใช้ฟังก์ชันอื่นมากขึ้น ก็จะแตกเพิ่มความต้องการของ AI มากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นไอ้ CAPEX ที่เขาใช้กันอะผมว่ามันอาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำเพราะว่าผมเชื่อลึกๆนะครับว่ามันไม่มีอุตสาหกรรมไหนเลยที่ AI จะช่วยไม่ได้ครับในอนาคตอะเนาะแล้วอย่างรูปนี้ก็จะเห็นว่า AI มันช่วยลด cost ให้กับทุกอุตสาหกรรมจริง ๆ นะครับ หรืออย่าง Databricks อย่างเงี้ยก็ partner กับ NVIDIA ถูกปะเพื่อให้ทุก Data ต้องผ่าน AI Accelerated Computing แปลว่าทุก Data ที่เขาเก็บที่องค์กรใหญ่เก็บเนี่ยมันก็จะต้องผ่าน AI อยู่แล้วยังไง Compute ก็ต้องมากขึ้น ถึงแม้ว่าไอ้ 11%ตรงเนี้ยจะไม่เพิ่มขึ้นเลยก็ตามนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ 11%ตรงนี้มันจะไม่เพิ่มขึ้นอะเนาะ แต่ผมแค่อยากจะแชร์ว่าถ้ามันเกิดวันที่ทุกคนบนโลกเนี่ยใช้ AI แบบที่เราใช้อินเทอร์เน็ตกันอะทุกคนบนโลกสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วถูกป่ะอ่ะส่วนใหญ่แล้วกัน ถ้าทุกคนบนโลกก็มาใช้ AI เหมือนกันอะผมว่าการไม่มีหุ้น AI เลยเนี่ยน่ากลัวมากกว่า AI bubble อีกครับ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะสื่อสุดๆเลยกับคลิปนี้ว่าเราแม่งอยู่โคตรจะ early เกี่ยวกับ AI stage เลยเว้ย นี่คือ S curve ใหม่ของโลกที่เราเพิ่งจะเริ่มแค่นั้นเอง ก็ถ้าดูการคาดเดาใครก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า AI market size เนี่ยยังไงมันก็ต้องขยาย ซึ่งถ้ามันขยายหรือมี demand มากขึ้นเนี่ยยังไงไอ้พวก data center capacity หรือว่า compute เนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นตามถูกปะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไอ้พวกหุ้น data center หรือหุ้น hyperscaler ที่เขา spending กันเยอะๆตอนเนี้ยเขาไม่ได้โง่เว้ยเขาเห็น demand จริงๆว่ามันกำลังเพิ่มขึ้น แบบที่เขาไม่สามารถคาดเดามาได้ เพราะมันคือ S curve ใหม่ถูกปะครับ แล้วจากสัมภาษณ์ผู้บริหารระดับสูง พวก Big Tech พวกเนี้ยผมก็เห็นว่าเขาก็บอกว่าเขา under forecast หรือว่าคาดเดาผิดเนี่ยคาดเดาน้อยกว่าปกติเนี่ยติดติดกันมา 2-3 ปีนะ คือเขาคาดเดาว่าอาจจะมีเท่านี้ แต่ว่า demand มันสูงขนาดนี้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นยังไง compute ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ต้องการมากขึ้นอยู่ดีครับ แต่โอเคแน่นอนแหละมันจะมีหุ้น AI ที่เจ๊งครับ มันจะมีหุ้น AI ที่ขึ้นมาด้วยกระแสอะไรก็ไม่รู้อะทั้งที่มันไม่ได้สร้างรายได้หรือสร้างเงินจริงๆอะหรือมันไม่ได้สร้าง value อะไรให้เลยกับเราอะครับไอ้พวกนั้นมันจะต้องมีอยู่แล้ว แต่ไอ้อย่างนั้นอะมันก็มีในทุกสภาวะของตลาดอยู่แล้วถูกปะไม่จำเป็นต้องเป็น AI bubble เว้ยแต่ถ้าดูหุ้นอย่างเงี้ย AI model อะครับ ChatGPT อะรายได้เขาก็โตทวีคูณจริงๆนะก็แค่อยากจะมาบอกว่าเออก่อนซื้อหุ้น AI ก็ลองไปดูก่อนแล้วกันว่า fundamental ข้างหลังของหุ้นตัวนั้นน่ะคืออะไร มันไม่ใช่หุ้นปั่นใช่เปล่า ไม่ได้ขึ้นมาจาก sentiment อย่างเดียวเนาะแต่ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่า แล้วก็เป็นคำถามที่เราควรถามมากกว่าว่า AI bubble จะแตกตอนไหนเนี่ยคือ วันที่ AI มันมาแทนเราอะเราควรทำยังไงเว้ย มันเป็นคำถามที่น่ากลัวกว่านะ ส่วนตัวนะครับผมก็เลยพยายามใช้ AI เนี่ยให้อยู่ในชีวิตประจำวันเป็น daily habit ของผมอะไม่มีวันไหนที่ผมไม่ใช้ AI เว้ย เพราะผมก็เชื่อว่าคนที่ใช้ AI ได้เนี่ยยังไงก็จะหางานได้มากกว่าคนที่ไม่ใช้ AI เลย คลิปนี้ก็อยากจะฝากประมาณนี้ครับ แต่ว่าแน่นอนขอ disclaimer อีกทีว่าผมก็ไม่ได้มาบอกให้ทุกคน all in หุ้น AI นะครับ ผมก็มี cash เยอะอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าตลาดมันร่วงผมก็พร้อมจะซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ แต่ไงก็บริหารความเสี่ยงกันเอาเอง แล้วก็อย่ามาเชื่อใครไม่รู้บน YouTube นะครับ แต่ผมแค่อยากจะมาทำ Diary ไว้จริงๆว่าผมเชื่อจริงๆว่า AI เนี่ยมันจะเปลี่ยนโลก แล้วพอไปถึงวันนั้นอะเราน่าจะย้อนกลับมาวันนี้แล้วก็บอกเออรู้งี้ซื้อหุ้น AI เยอะกว่านี้ดีกว่า ผมไม่อยากเป็นคนแบบนั้นก็เลยจะพยายาม research เกี่ยวกับหุ้น AI ให้มากขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบหุ้น AI แล้ว sub ช่องผมอยู่ผมก็ขอโทษด้วยจริงๆ แต่ว่าผมเชื่อจริงๆว่ามันเป็นเทรนด์เนาะแล้วก็ผมก็เชื่อว่ามันคือความมั่นคงของประเทศอะอย่างอเมริกาหรือจีนเนี่ยเขาก็คงจะแข่งกันทำโมเดล AI ที่ดียิ่งขึ้นกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับขอตอบว่าผมไม่รู้ว่า AI Bubble จะแตกตอนไหน หรือจะแตกหรือเปล่า แต่ผมแค่เชื่อว่า AI จะมาเปลี่ยนโลกจริง ๆ แล้วผมก็อยากจะมีหุ้น AI เพิ่มครับ แล้วก็อยากขึ้นรูปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเราโฟกัสกับอะไรที่เราควบคุมได้ดีกว่าเนาะถ้าเราไปนั่งห่วงเรื่องอื่นๆ ที่เราควบคุมไม่ได้มากเกินไปเนี่ยผมว่ามันเครียดเปล่าๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทรีแนอีกครั้งนะครับ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ คุยกันอย่างมีเหตุผลนะครับ ถ้าคุณมาจากอนาคตก็อย่าด่าผมแรงนะครับ ขอบคุณครับ